สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ภาพชวนตะลึงน้องเมย์-รัชนก ตบอัดลูกแตงโม สภาพสุดยับเยิน กลายเป็นที่สนใจของแฟนๆนักตบลูกขนไก่บ้านเรา สำหรับน้องเมย์-รัชนก อินทนนท์ นักตบลูกขนไก่สาวขวัญใจไทย ที่ล่าสุดโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นลูกแตงโมแตก ซึ่งแตงโมลูกดังกล่าวสภาพสุดยับเยิน เนื่องจากถูกตบอัดด้วยลูกขนไก่ พร้อมด้วยข้อความอารมณ์เสีย ก่อนแท็กไปถึงดีเจพลากุ้ง ที่เดินทางมาถ่ายทำรายการ ที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดแบบขำๆ โดยนักตบลูกขนไก่ชาวไทยมืออันดับแปดของโลก ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพักผ่อน ก่อนเตรียมตัวเข้าแข่งขันแบดมินตันรายการ Yonex Sunrise India Open สองพันสิบเก้า ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ สำหรับนักตบลูกขนไก่สาววัย ยี่สิบสี่ ปี ทำผลงานในปีนี้ได้ดีทีเดียวค่ะ โดยผ่านมาแล้ว สี่ ทัวร์นาเมนต์ เธอสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ หนึ่ง รายการ เปอเรดัวมาเลเซีย มาสเตอร์ สองพันสิบเก้า และรองแชมป์เยอรมันโอเพ่น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ